ฟังลาวออกบ่ฟังบ่ออกลาววะนี่เออ ก่อนเท่าไรวะ จะมากินลูกชิ้นเนาะเป็นเงินบาทเฮากับประมาณเกือบ มะฮุงดองแม่นบ่เดาๆเนาะเดี๋ยวเอาออกแบบนี้ แซ่บอยู่ สบายดีพ่อแม่พี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่สอง Saolaotai konkaiban คือเก่าเนาะตอนนี้นางก็อยู่ที่คิวรถอ่ากัมพูชาเนาะนางกำลังสิเดินทางกลับเนาะคิวรถเชียงแตงประเทศกัมพูชาเนาะน่ะนะแม่เข้าอีสังค่ะเฮ็ดอันนั้นนะ
ขายของ
ไป จักแถวไหนล่ะพี่น้อง อ่านไปก็อ่านบ่เป็น แต่รู้แต่ว่ามาเที่ยว พากันย่างเลาะ แถวนี้เพิ่นซ้ำซารถเพิ่นออก รถเพิ่นออกประมาณสิบสองโมงครึ่งเนาะ ขี่รถไปไสอีกนี่
ขี่รถไปวันนั้นสิ
ขี่รถไปออกไสนี่
บรรยากาศคิวรถเนาะของเมืองเชียงแตง
ออกกัน ออกไหลว่า
ออกได้บ่
ออกไหลว่าฮะ
ออกได้บ่แม่
ไหลแล้วค่ะ
ออกบ่ได้ได้เจ้าโง่
นี่นี่
นี่นี่นี่ไหน
เออ
โง่ขางขวาเลย
ออกขวาออก
ขางขวา
ออก
ซ้ายเนี่ย
ขางขวา
ทางนี้ออกทางนี้
โอ้ยรถสิบ่จุอ่ะ
อึบ
ไปไปทางไหน
นี
ไปทางนี้
่
บ่แม่น้
โอ
ไอ้คนก็ไปทาง นี่เนาะ
บ่แม่นบอนเฮาพามาบ้านนี้บ่ อ๋อ คนละบอนบ่
เขากลายมาแล้วมันมีสิ่งของอ่ะ
อันนี้เนาะบ้านเมืองเพิ่นท่านผู้ชม อ่ามีความเจริญใหญ่โต
เป็นขวด
อืม บ้านเมืองเพิ่นก็สะอาด
ขนมปัง
สวยงาม
มีขนมปังสีกินแล้วเนาะ
ตลาดน่าจะเป็นตลาดเขานะ
ขนมปังเอาวะขนมปังสีเนาะ
บ่
แต่เดไปเบิ่งรถดิ
โอ้รถหลายวะ ตรงไปเลยวะเลยเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้าย
ตรงไปทาง ไปไหนตรงไปนี่นะ
ลงไป
รถมันหลายเนาะก็ได้เนาะ
ขนมปัง กิน กิน
เอ่อขนมนะ
ขนมหวานขนมหวานเนี่ย
ขนมนะ สามารถ บรรยากาศภายในตลาดเพิ่นเนาะ ขายพวกของกินอาหารสด พวกผักพวก
โง่มันโง่มันเหนือเลยว่าแม็กเลย
โง่โง่มาเหนือ
เลี้ยวซ้าย
ว่าขนมปังสี
เขามาซอยนี่
ปี๊บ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 ไป
รถยังรถแก้วมีบีบแก้บ่ได้
จอดจอดทานขนมปังนาเลยละ
จอด จอดนี่นี่มั้ง
เออหาโทรศัพท์
นี่แต่ว่า
ไปไปสนามอีกตัวนึงก็ไปตัว
นี่วะ
โอ้นี่นี่
นึง
นี่วะ
ตัวเนื้อตัวเนื้อตัวนี้มั้ง
นี่วะ
นี่อาหารขนมปัง
นี่ละนี่ละ
อืม
ถ้ากันมาหาเราซื้อขนมปังวะซื้อไปใส่เนี่ย
ขนมปัง
ซื้อมาฝากอีพ่ออีแม่
บ่จัก สื่อใส่ปากเนี่ย
ขนมปังสี
ขนมสีนี่ยัง
สีหมู
แสดงว่าเจ้าเป็นลูกค้าประจำเลยเนาะจึงมาเนี่ยประจำ
ไฟมัน ครบบอลประจำคน
มาซื้อขนมปังสีนหมูเนาะใส่หมูว่าถึงซะ สิลองซิเบิ่งคือกันแหละ คือสิแซ่บร้านสาวผลยังพามาหมองนี้เนาะ
เลยสนามหมักตัวไปเลยสั่ง มา
มาซาเพิ่นอบจักหน่อยเนาะ อบให้มันกรอบๆ ผู้ถ่ากินก็ยืนรออยู่เนาะบ่เคยกิน โอ้ไปที่เขาเฮ็ดจังซี่เนาะ
ใส่เนย
เออ ของฝากพี่น้องนี่ซื้อเมื่อกินเนาะบ่เคยกินเด้อเทื่อ ขนมปัง
ใส่ใส่พริกเผาแหน่ใส่หมูแหน่ว่ะ อันนี้คืออหย่างนี้นะจ๊ะ
ไว้ไว้ทันใจ เสร็จแล้วหนึ่งเนาะ
ความเสียวซ่านของแม่ขาปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บ <laughs> ฟังเล่าออกบ่ ฟังบ่ออก ว่าเว้ากับเว้าได้บ่ บอกกับบ่ได้นะ
ต้องว่าบ่
บ่ได้บ่ห้ำหน่อย
ฟังได้
เห็นเราคือกัน
ฟังได้ล่ะ
เล่าวะนี่
โด
เออ
เก่งเก่ง
เก่ง จะเป็นลูกสอนเล่าบ่คือเว้าดาวได้ สอนเล่า
เจ้าอยู่ลาวอยู่นะ
ขอยอยู่แถวแสนเด้
อันนี้เล่าคอมเมนต์
นี่
แมนว่าหาม
เล่าคอมเมนต์
เอ้า
อันนี้คือใส่กับ ปากกระป๋อง
ปลากระป๋องเหรอ
เพาะใส่กระป๋องนั่นเหรอ
โอ้ บัดอันนั้นหั่นเด้
หมู หมูสับ
มีหมูมีใส่ปลากระป๋องผสมน้ำจิ้มเนาะ แบบแต่ก็ใส่เนย
เบอร์เบอร์
ไม่อีกเหรอ
เบอร์ เบอร์น้องลายไทยเบอร์พิจารณาเลย
เออขายเนื้ออยู่สิวะ
เบอร์ ลาวทำไมเบอร์
เนยเนย
อันนี้ก็ เป็นก้อนละ
គាត់មក វិឡា
ก่อนสองพันห้าเขมรเนาะเป็นเงินลาวก็ตกก่อนเท่าไดเนาะตกก่อนเท่าไดวะประมาณห้าหกพันกีบเนาะเป็นเงินลาวไปะได้แล้วเดี๋ยวสิไปซิม
ไปเด้อหามเด้อไปก่อนแล้ววันนี้
นี่ก็เป็นภาพบรรยากาศตกเอ่อในแขวงเชียงแตงเนาะช่วงนี้ก็ฮ้อนเป็นฮ้อนท่านผู้ชมเอ้ยแดดจัดจ้านเห็นตึกเห็นเตรียมจังซี่ก็คล้ายๆฝั่งไทยเนาะกับตอนนี้นางก็มากินลูกชิ้นเนาะทั้งเบิดนี่ก็ประมาณเจ็ดพันเงินเขมรเนาะเป็นเงินบ้านเฮาก็ประมาณเกือบสิบเจ็ดสิบแปดพันกีบเนาะเพิ่นก็สิแยกให้น้ำแจ่วแล้วก็มีผักผักนำแต่นางสิลองชิมว่ามันสิคือบ้านเฮาบ่เนาะน้ำแจ่วเพิ่นก็เข้มข้นเนาะนางก็กินรอระหว่างรถสิออกเนาะแซ่บโอ้นางก็สิมาลองกินขนมเอ้ขนมปังเนาะใส่โอ้พี่น้องใส่หลายเนาะแล้วก็อันนี้เครื่องเพิ่นให้มานี่มีอิหยังดองบ่รู้คือแครอทดองแล้วก็เอ่อบักหุ่งดองแม่นบ่เดาๆเนาะแล้วก็มีบักพริกเนาะนางก็สิมากินกินอันนี้ก่อนว่าซั่นซะมันก็สิคำใหญ่โพดสิเอาออกแบบนี้แซ่บอยู่